เดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวนะหนูไปพี่โอ๊ตฟังก่อนนะไปที่ไอจุดไข่ปลาด้านขวามือล่างแล้วก็กด share screen
ครับ แล้วก็ Start Sharing
เสร็จแล้ว ตรงไหนอ่ะ
พอกด share screen แล้วอ่ะมันจะมีให้เลือก Start Sharing นะ
อ๋อ start sharing แล้วก็กด skype ใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าบางทีคำสั่งหน้าจอแต่ละอันมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆก็ share screen แล้วก็ Start Sharing
อ๋อโอเคเรียบร้อย เจอไหม
ยังไม่มา หน้าจอยังเห็นเป็นรูปอย่างเดียวอ่ะ
เออหนูแชร์แล้วอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอ่ะเดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยวนะ จะเห็นไหมพี่โอ๊ต
อ่า มาละ
โอเค
โอเค วันนี้นัดเรื่องอะไรครับ
วันนี้พี่จะสอนเรื่องการลงสินค้าค่ะ
เตรียม keyword มาหรือยัง
อะไรนะ
อ่าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเถอะ ภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
ได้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 สักครู่นะคะ
อ่าครับ อ่า
โอเคพี่โอ๊ตได้ยินเสียงหนูชัดไหมคะ
ชัดครับ
โอเคค่ะพี่โอ๊ตเห็นหน้าหนูแล้วเนอะมัน
เห็นแล้วครับ
หนูต้องทำยังไงต่อ
ก็เลือกโหมดครับ
ค่ะ เลือกไปตรง product category ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ของหนูเป็น beauty and personal care
ครับ แล้วก็พิมพ์ตามในอักษรครับ
เสร็จแล้ว
ไอเครื่องหมายคำพูดอะ
อักษรไอ้ตรง อะไรนะพี่
พิมพ์ตามเครื่องหมายคำพูดอะครับ
พิมพ์ตามเครื่องหมายคำพูด แล้วก็พอใส่เข้าไปแล้วไอ้ตรง แล้วตรง
พิมพ์ตามเครื่องหมายคำพูดอะครับ ในช่องขวาครับ เห็นไหมเครื่องหมายคำพูดอะ
อ๋อ เห็นให้พิมพ์คำว่า generic เหรอคะ
พิมพ์ตามในเครื่องหมายคำพูดครับ มันเขียนว่าอะไรก็ตามนั้นแหละครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
แล้วก็ข้างล่างเลยครับ ปุ่มเหลือง
พิมพ์ทุกอันที่มีเลยป่ะคะมันมีทั้งหมดสาม
ไม่ต้องครับอันเดียวครับ
ค่ะแล้วก็กดปุ่มเหลืองนะคะ
แล้วก็เช็คเลยครับ
เออมันไม่ได้อะพี่
เดี๋ยวนะ พิมพ์ถูกเปล่า
Into back กลับไปได้ปะวะ
Continue home page ดิ อ่า
พี่บอก อ๋อ พิมพ์ว่า ก็ในเครื่องหมายคำพูดอะที่มันเป็นดอกจัน
เลือกหมวดใหม่ เลือกหมวดใหม่
เรื่องหมดใหม่ And personal care โอเคเลือกแล้ว แล้วก็เครื่องหมายคำพูด GENERIC อ๋อหนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว หนูรู้แล้ว หรือว่าหนูต้องทำยังไง อ่ะ ได้แล้วค่ะพี่ขา
โอเคครับ Continue ครับ
Continue ได้ค่ะ
Submit request เลยครับ อ๋อเดี๋ยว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 มันให้
ไม่
product name ใส่ชื่อไปก่อนครับใส่ชื่อ
ใช่ไม่มี
ชื่อสินค้าชื่ออะไร
สยาลุ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบรนด์ แบรนด์เดี๋ยวนะแบรนด์นั่นแหละชื่อสินค้าชื่อสินค้าไอ้นี่ผมไม่เคยเจอแฮะ
เหรอน่ากลัวมันใส่ได้เนาะหนูใส่เลยนะ
อืม ครับ แล้วก็ใส่รูปภาพครับ
ยาโล ยาแล้วก็ใส่รูปภาพ โอเค
มันใช้อะไรใน iPad เหรอ
ใช่ค่ะ iPad ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน รูปภาพเห็นไหมที่เป็นกล้องอะครับ
ค่ะ
มันให้ถ่ายเหรอ
เออมันไม่ได้มันต้องให้ถ่ายอ่ะกด photo แล้วมันก็ไม่ได้
แล้วเตรียมรูปมาใน iPad ไหม
save มาค่ะ เออแต่มันไม่มีให้กดเลือกอ่ะมันแปลกมากเลย
ไม่มีคอมเหรอครับที่บ้านมีไหม
ไม่มีอะค่ะ
อ๋อ
เหมือนตอนสมัครไอ้ก่อนจะ ถามพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตบอกว่า iPad ก็ใช้ได้เหมือนกัน
มันใช้ได้แต่ว่าตรงเนี้ยไม่เคยเหมือนกันไงไอ้เรื่องใส่รูปอะทำไมพอกดกล้อง
<laughs> หนูก็เลย อืม
Upload product image
make sure the image
PDF make sure the image cover
upload image เหรอ
กดตรงกดตรง photo มันก็เป็นการถ่ายรูปเนอะ
ใช่ค่ะ
มีไปตรงไหนไปที่อัลบั้มได้ไหม
หนู
ตรงหน้ากล้องเนี่ย
ได้ได้งั้นแป๊บหนึ่งนะคะ หรือว่ามันต้องกด ไอไอเนาะไอเอาตรงรูปก่อนไหมเกี่ยวไหม
ตรงไหน
เดี๋ยวหนู ไอที่ว่าเวลา มันจะชอบมี pop-up ขึ้นมาว่าอนุญาตให้เข้าถึงรูป
เออเออ
ในของคุณอะไรอย่างเงี้ย
มันจะขึ้นไหมล่ะ
เดี๋ยวหนูลองก่อนนะหนูก็ไม่รู้ไงหนูจำได้เดี๋ยวหนูต้องเข้าไปที่ Skype ก่อนแป๊บนึง มี Skype ไม่มีด้วย อืม ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ทำไงดีพี่โอ๊ตแล้วถ้าวิธีแบบเนี้ยทำไงได้บ้างอะ
โอ้ย เครียด ตรงนี้ไม่เคยเจอ
เคลียร์
ลองกดกล้องใหม่ดิ
เหรอแล้ว
เข้าไปตรงกล้องใหม่ดิ
อ่าได้ คลิกเดียว
แล้วก็
ที่จริงมันจะต้องมีรูปให้เลือกอะแต่มันทำไมมันไม่มี เหมือนกัน
ลองถ่ายไปก่อนดิสักรูปหนึ่ง มันจะเป็นยังไง
ได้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  อันนี้นะ
ถ่ายไปก่อนสักรูปหนึ่ง
เดี๋ยวเอาทั้งหมด
ครับ
อ๋อ โอเคแล้วก็ได้ค่ะ
เออ ข้ามไปก่อนตรงนี้ เอาตัว Product เออ ลองไป Submit ไป
โอเคโอเค เฮ้ยมันต้องใส่สามรูปเลยเหรอ
หลัง
หลัง
ข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ข้างหลัง ก็ข้าง
อืม
โอ้ยไม่มันไม่น่าใช่แล้ว
Submit ดิ กด Submit ไปไหม
กดแล้วเนี่ยไม่ไป
เอาเพิ่มอีก
เออเดี๋ยวแป๊บนึงมันกำลังหมุนติ้วแป๊บนึงค่ะ ได้แล้วค่ะพี่โอ๊ตเอ้ย
Continue
request submit ได้แล้วเนาะ
Continue ดิ
continue to home page ค่ะ
มันเหมือนมันถ้าเป็นหมวดเนี้ยเขาขอตรวจเพิ่มมั้ง
อ๋อเหรอโลออนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เอ๊ะพี่โอ๊ตแล้วถ้าเป็นพวก
ลองกดลองกดลิงก์ใหม่ดิ ลองกดลิงก์อ๋อไม่ได้ดิ ลิงก์เข้าใหม่
ใช่ใช่
ลองสมมติอ่ะลองหมวดอื่นดิ สมมติลองหมวดอื่น สมมติเป็นของอย่างอื่น inventory add ไปไม่ได้กดลิงก์นั้น
ใช่
กดลิงก์นั้นใหม่
กดลิงก์นั้นใหม่เหรอลิงก์พี่โอ๊ตอะนะ
ลองหมวดอื่นดิ เพราะปกติผมไม่เคยเจออย่างนี้เลย
อืม พี่โอ๊ตแล้วถ้ามันเข้าในซาฟารีได้ปะไม่ต้องไอ้นี้ได้ปะ ตรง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 
เอาแล้วมันจะเด้งไปไหนอ่ะไอ้นี่มัน Chrome หรือ Safari อ่ะ
อันนี้เข้าโคมแต่ว่าปกติมันจะลิงก์ to ลิงก์ไปที่ซาฟารี
ก็เปิด Safari ก็ได้
ลองดูก่อนแล้วกันนะอ่ะเอาแล้ว
ลองเปลี่ยนหมวดอื่นดิ
เอาอะไรดีอะ
เอา Home อ่ะ Home Kitchen ปกติดูดิ
ชน
มันขึ้นอย่างนี้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูลองก่อน
Generic
ที่ โอเคแล้วก็ submit
Continue
เหมือนกัน
ฮะ
ทำไมอ่ะ คนอื่นเขาไม่เป็นกันเหรอพี่
มัน ไม่แปลว่ามัน เพิ่งเป็นเหรอ
เหรอ
เดี๋ยวนะผมขอเอาเครื่องผม share screen เดี๋ยวดูสกรีนผมบ้าง
ได้ห
เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
นูต้อง หนู
สมมติผมก็เลือกหมวด Home
โอ เค
แล้วก็
ต้องมีเครื่องหมายเออย่างนั้นอ่ะพี่โอ๊ต
เข้าใจเข้าใจเมื่อก่อนไม่มี
จริงเหรอทำไมเขาเป็นอะไรทำไมเขาเปลี่ยนตลอดเวลาเลยเหรอพี่โอ๊ต
อย่างเงี้ยเปลี่ยน เรื่อยๆ โอ้โฮ แบบใหม่ครับ
เออไหนพี่โอ๊ตจริงเหรอแล้วทำไง
แปลว่าเราก็ต้อง
ทำตามที่เขาบอกใช่ไหม
ใช่
โอ้ 48 ชั่วโมงรออีก2
แล้วก็
วัน
มันบอกว่ากี่วัน
ของหนู48เลยพี่
มันไม่ถึงหรอกบางทีผมว่า
เหรอ
เออ ทีนี้รูปแบบใหม่
ไม่แล้วรูปที่หนูส่งไปอ่ะมันไม่ใช่รูปดีๆแบบที่เขาเอาไว้
ไม่เป็นไรไว้เดี๋ยวเราก็ขอใหม่ก็ได้อะหรือไม่ก็
ขาย
แต่อย่างเงี้ยอะผมจะกดที่คอมนะ
ค่ะ
ที่คอมมันเลือกรูปได้เห็นไหม
ค่ะ
ฝากคอมคนไหนไหมได้ไหม
ฝากคอมหนูอยู่คนเดียวอะตอนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปซื้อโน้ตบุ๊กก็ได้คุณ
ไม่ก็ฝากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแกกดลิงก์นี้แล้วก็อธิบายเพื่อนไปอะไรเงี้ยหรือให้เรา Skype กับเพื่อนก็ได้ว่า จุดเนี้ยแบบเฮ้ยช่วยเออช่วยอัปรูปนี้ให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ส่ง
อ๋อ ให้มัน นี่ใช่ปะ
user password ให้เพื่อนเอาว่าสนิทสนิทอะ
ค่ะ
มันจะได้ดูดีหน่อย
ได้ได้ ค่ะ
อืม
งั้น
หรือไม่ก็ฝากเพื่อนทำใหม่ไปเลยก็ได้ไอ้ตัวเก่าก็ปล่อยมันไปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มันอาจจะแบบว่าเออถ้าตัวแรกไม่ผ่านเดี๋ยวตัวที่สองส่งเพิ่มมันก็อาจจะได้ไงเห็นไหมแต่ถ้าเกิดกดผ่านคอมมันไปที่รูปได้ไงเห็นไหม
งั้นเท่ากับ อ๋อ
เห็นไหมแต่ถ้ากดผ่าน iPad มันต้องไปถ่ายรูปอย่างเดียวไง
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวเอายังไงดีอะ เดี๋ยว เหรองั้นเดี๋ยวมาเรียนใหม่นะ
อืม เออ ไอ้นี่ผมเพิ่งเจอจริงๆเลยล่าสุดเลยมันเพิ่งเปลี่ยน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วพี่โอ๊ต
เมื่อก่อนพอกดปุ๊บมันจะเด้งไปหน้าลงขายเลยแล้วก็ไม่ต้องใช้ UPC code
แล้ว อ๋อ ได้ค่ะ
แต่ยังไงเราก็ต้องใช้วิธีนี้เพราะเราจะไม่ใช้
งั้น
UPC code ไง
ค่ะ
ครับ
โอเคได้ เออถ้ายังไงดีอะแล้วงั้นหนูรอเขาตอบไลน์กลับมาก่อน
เฮ้ยแต่ตรงนี้ ตามจากที่ผมอ่าน product name ตรงนี้นะนี่หนึ่ง
เดี๋ยวหนูไปบอกเพื่อนให้เขาช่วยลงให้
ตรงนี้นะตรงนี้นะไม่ตรงนี้ที่ผมอ่าน product name อ่ะประเด็นก็คือว่าถ้าดูแล้วอ่ะ ไอ้ที่เราแต่ง product name มา
ค่ะ
แล้วก็ที่ผมเคยบอกไว้ประเด็นก็คือ ที่ผมบอกว่าจำเป็นที่เราต้องสมัคร Amazon น่ะสมมุติเราจะขายอะไรก็แล้วแต่อ่ะสมมุตินะ
ค่ะ ค่ะ
คุณต้องไปนี่เลย นี่สมมุติเราเลือกแล้วเราจะขายหมวดนี้เสร็จแล้วถ้าเกิดเอ้าบัตรผมก็โดนเหมือนกันเว้ยเอ้ย
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวต้องไปเพิ่มบัตรใหม่เหมือนกัน <laughs> ไม่ค่อยได้เข้าตัวเองเลยดูแต่หน้าจอคนอื่นโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้อธิบายแล้วกันบัตรโดนเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปเพิ่มอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวรอมันแล้วก็ว่ากันนะ
เออเรา เป็น ค่ะ ได้ได้ เนาะ โอเคโอเค ได้ได้พี่โอ๊ตเดี๋ยวหนูอยากซื้อแชร์
ครับ
Jungle Scout เดือนหนึ่งด้วยอ่ะให้หนูโอนยังไง
ได้เดี๋ยวทักเดี๋ยวทักเดี๋ยวทักได้ครับโอเคครับ
ขอเดือนหนึ่งก่อนได้ไหมถ้ารวยแล้วเดี๋ยวขอรายปี ค่ะค่ะค่ะ